คือบุญที่เราทำนี่แหละก็จะเป็นหนทางเป็นแนวทางเป็นทางสว่าง ให้เราได้เดิน ไปสู่หลักชัย ก็คือพระนิพพานหรือถึงที่สุดแห่งธรรมได้ แต่ใน การสร้างบารมีเนี่ย ต้องลงมาสร้างบารมี ร่วมกันกับ พระภาคโปรดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชุดภาคโปรด ถึงจะเป็นแหล่งสร้างบุญได้ เราจะไปเฉพาะในส่วนภาคโน้นเลยก็ไม่ได้ ต้องอาศัยภาคโปรดอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่เรามาเกิดร่วมกันกับท่าน มีบุญได้มาเกิดร่วมกัน กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ก็คือต้องสั่งสมบุญไปเรื่อยๆก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน ตอนที่มีชีวิตอยู่ ตอนที่เรา มีชีวิตอยู่ระลึกชาติได้ ได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเล่าถึงประวัติได้รู้เส้นทางแนวทาง แต่การที่เราจะไปเองทำเองทำไม่ได้ ต้องอาศัยหมู่คณะใหญ่ ต้องอาศัยความเป็นปึกแผ่นที่เป็นทีม เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งแต่ สร้างบารมีมา ก็เห็นลูกหลวงพ่อรวมกันได้ ก็เรียกว่าอัศจรรย์ตะวันแก้วเป็นวันที่ หลวงปู่ท่านมาให้ศีลให้พร คือลูกหลานที่ลงมาสร้างบารมี เป็นใจหนึ่งใจเดียวกันร่วมกัน สร้างเจดีย์เพื่อที่จะให้เสร็จให้สำเร็จ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่สำเร็จ สำเร็จเพียงแค่ภายนอก บุญทั้งหลาย ทุกสายนะ ทุกสายบุญทุกสายมารวมกัน พลังบุญ พลังบุญ นั่ง รับแขกอยู่ที่โถงช้างเมื่อก่อนมีโถงช้าง รับแขกอยู่ที่โถงช้างเนี่ย คนมาเอง บุญตามกันมาเอง คือทุกคนที่มากลัวว่า องค์พระที่จองที่ทำเนี่ยจะหมดก่อน ฉะนั้นทุกคนมาเหมือนกับ มืดฟ้ามัวดินมาทุกวัน โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมาก มาทุกวันทำบุญเจดีย์ คือตั้งแต่วันที่ อัศจรรย์สวรรค์แก้วเสร็จนั่นแหละ ก็คือ พอวันนั้นเหมือนกับ บุญมันเปิด ช่องทางบุญมันเปิดก็ ถ้าจำกันได้ ในยุคนั้นก็ สร้างบุญสนุกสนาน ทำบุญสนุกสนาน เจดีย์ที่หลวงปู่ให้ทำก็นี่ก็เหมือนกัน ก็คือ ใหม่ๆ ตอนที่ยังเริ่มสร้างเสาสร้างอะไรนี่ก็ ผู้ที่รู้ข่าว ก็ทยอยทำ คนละต้นสองต้นก็ทำมาเรื่อยๆ อย่างกฐินปีนี้ก็เป็นกฐิน เสา เจดีย์พร้อมกับคาน ทำบุญเสาเจดีย์พร้อมกับคาน ไม่ว่าจะเป็นเสาเงินหรือเสาทอง ก็ ถ้าเป็นเสาทองก็จะเป็นเสาแนวกลางกับคานเจดีย์ที่อยู่แนวกลาง ให้ บุญอานิสงส์ที่ทำเนี่ย ให้มี บุญมีกุศลที่มั่นคง ในเส้นทาง ของการสร้างบารมี